รถตู้เกียร์ออโต้มาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้น้องฝนก็มีรถตู้เข้าใหม่คันนี้เลยค่ะ Toyota COMMUTER 3.0 GL ปี 2017 ค่าตัวเพียง 809,000 บาทเท่านั้น เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงาน 4 แถว 14 ที่นั่งค่ะ เดี๋ยวน้องฝนพาไปชมรถกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมค่ะ มีสัญลักษณ์ Toyota อยู่จุดกึ่งกลางรถเลยนะคะ ดวงไฟอาจจะมีคราบเหลืองบ้างเล็กๆ น้อยๆ ตามสภาพการใช้งานเลยนะคะ แต่ไม่ส่งผลนะคะ ใช้งานได้กันแบบยาวๆเลยนะคะ ลูกค้า ต่อด้านข้าง ในส่วนของยางนะคะ จะเปลี่ยนมาให้ใหม่ทั้ง4เส้น ดอกยางหนาๆนะคะ แม็กก็จะเป็นแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า มาต่อกันเลย ในส่วนของด้านในกันบ้าง ก่อนอื่นนะคะ น้องฝนขออนุญาตแกะเม็ดอาร์ตให้ดูก่อนค่ะ นี่เม็ดอาร์ตเป็นเม็ดกลมเรียงสวยงามนะคะ ไม่มีชนพลิกคว่ำน้ำท่วมรับประกันเลยว่ารถจากเสรีไทยสวยทุกคันค่ะ โอเค ในส่วนของด้านในรถนะคะ เหมือนอย่างที่ว่าข้างต้น คันนี้นะคะก็จะเป็นเบาะผ้าเดิมโรงงาน 4 แถว 14 ที่นั่งนะคะ ข้างในก็สะอาดสะอ้านมาก นี่ ทุกคันรถที่นี่สวยนะคะ แล้วก็คันนี้พิเศษมีผ้าม่านมาให้ครบทุกที่นั่งนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นถังดับเพลิง หรือที่ทุบกระจกนะคะ ทางร้านก็มีมาให้ครบเลยค่ะ ลูกค้าไม่ต้องไปหาเพิ่มแล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวชมกันแบบยาวๆ ทั้งรอบคันรถเลย นี่คันนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์นะคะ นี่สวยงาม ตรงไหนมีจุดมีร่องรอยเดี๋ยวน้องฝนก็จะบอกนะคะ แต่สำหรับคันนี้ไม่มีเลยค่ะ มาต่อในส่วนของด้านหลังรถกันบ้าง นี่ตาสัญลักษณ์โตโยต้านะคะ อยู่นี่ แล้วก็ COMMUTER ตรงนี้เลย เปิดด้านหลังให้ดู ในส่วนของด้านหลังนะคะ คันนี้ที่ตั้งกระเป๋าอาจจะมีเล็กน้อยแบบใส่ข้างล่างได้แล้วก็ตั้งได้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าคันนี้ก็จะเป็น4แถว 14 ที่นั่งนะคะ พับตรงนี้มันยังพับอยู่ เปิดใช้งานได้ปกติเลยค่ะ แล้วก็ข้างบนนะคะ มีผ้าม่านมาให้ครบเลย ตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับเลย คันนี้รถก็ประมาณ 8 ปี แต่สภาพการใช้งานพูดถึงยัง 99% เลยนะคะ ลูกค้า ยังสวยอยู่นะคะ เดี๋ยวน้องฝนพาไปชมในส่วนของด้านหน้าบ้าง ขออนุญาตปิดนะคะ คันนี้สวยสภาพดี รถเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ อันนี้กระจกตรงนี้ก็จะเป็นทางออกฉุกเฉินนะคะ มีสองฝั่งเลย ข้างหลังก็มี โอเค ในส่วนของด้านในคันนี้นะคะ คันนี้ไมล์เพียง 140,000 เท่านั้นนะคะ ลูกค้าพูดถึงรถ 8 ปีอะไมล์ยังน้อยนะคะ ใช้งานต่อปีก็ประมาณ 20,000 อะ คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ นี่เกียร์ออโต้ เครื่องเสียงวิทยุใช้งานได้ปกตินะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับรถตู้ที่น้องฝนรีวิวไปคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้เบาะเดิมโรงงานนะคะ สนใจก็สอบถามได้ของน้องฝนมีไฟแนนซ์รองรับทำป้ายเหลืองแล้วก็ป้ายฟ้าให้ด้วยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี 3 ครั้ง 30,000 กิโลค่ะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะ สอบถามได้โทรเลย 0950304555 นะคะ หรือว่าติดต่อน้องฝน 0810932445 นะคะ สนใจติดต่อได้ทั้ง 2 เบอร์เลยค่ะสำหรับวันนี้น้ำฝนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คิดถึงรถยนต์มือ 2 ไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ คิดถึงน้องฝนคิดถึงรถตู้นะคะ บ๊ายบาย